สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของดวงมหาโชคนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 ค่ะ ดวงมหาโชคสีชมพูงวดนี้สวยมากเลย ติดใจสีสันชอบเล่มที่มีเลขสีสันสวยงาม5ตัวข้างบนมี8 9 4 2 3ค่ะ หน้าปก ชุด2ตัว3ตัว2ตัวมี2 4นะคะ2 1 3 5 5 4 9 5ค่ะ แล้วก็9 1 5 3ตัวงวดนี้สวยมากเลยเป็นรูปแบบ3มิติ ดูแนวทางงวดที่แล้วให้98ไม่เข้า3ตัวก็มี3มา2หลักร้อยก็ไม่เข้านะ ติดข้างบนตรงนี้ค่ะ มี6กับ5ด้วยติดบนด้วยนะ1ก็1มีติดล่างประมาณนี้ ดูในเล่มกัน สวยอยู่นะตัวเลขเยอะค่อนข้างแม่นเหมือนกัน จับคู่รวยค่ะ1 2 5 2 4 1 9 4 2เต็ง2 0 2 1 2 3 2 5น่าสนมากเลย1 2 4น่าจะติดล่างหรือเปล่า4 0 4 1 4 3 4 4ค่ะ9 1 3 9 1 5ดาวรุ่งมาแรงนะคะ เป็นตัวเลขที่เด่นแต่ละงวดหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจคอยตามดูมา2งวดแล้วงวด2งวดแล้ว9ถ้า9มา9 0 9 1 9 2 9 3นะคะ1 1 0 1 1 1 2 1 3ค่ะ5 5 0 5 1 5 2 5 3ค่ะเขาบอกกลับตัวด้วยตรงนี้แคปได้แคปจ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ตัวเล็กๆดวงมหาโชคมาแล้ว จับคู่รวยก็ไม่เข้า8ก็ไม่เข้า มาเข้าตรงนี้3มี3 1ด้วย มี2 3 7ดวงมหาโชคจะติดทั้งบนทั้งล่างเลย ดวงเฮง6 3 8 5 6 8 7 5ค่ะ ดวงมหาโชค5ตัว มี6 3 7 5 8ล่างสุด ชุด2ตัว3ตัว เต็งโต๊ดเด่น3กับ7ค่ะ งวดที่แล้วเด่น1กับ9มาติดล่างนะคะให้1 3ออก3 1ล่างเลย ข้างบนให้ดูข้างบนก่อน ก็มี1ด้วยนะ มี1 4ออก3 1เด่นงวดนี้4 5ตัว เด่น8มี2 9 5 4ด้วยนะ มี2ติดมาด้วย ตรงนี้คู่เงินคู่ทอง9 5 8 9 4 2 8 5ค่ะ งวดนี้จ้า งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย3ตัวบน อยู่ในนี้ ล่าง มี1ด้วยนะมาติดล่าง ประมาณนี้นะคะ เด่น2ตรงกันกับลาภลอยเลยงวดนี้ลาภลอย2ตัวมา1ตัวนะคะ7กับ2มี2 1ด้วย เห็นไหมลาภลอยแล้วก็เข็มทิศ5ตัวมา1ตัวไหม1 2มี4 9 3 1 8เด่น3แม่ชี5กับ9งวดนี้ดวงมหาโชค เข็มทิศงวดที่แล้วก็ติด3ตัวบนเลยนะ ลาภลอยเข้าที่6นะคะ ตรงนี้ มี13ด้วย แม่ชี ตะเคียนทอง3ตัว584จับคู่รวยค่ะ ดวงมหาโชค แม่ตะเคียนทองงวดที่แล้ว ดูเฮ้าเสาเอกงวดนี้2มานะคะ เฮ้าเสาเอก2ตัวมาตัว5กับ2เชียร์2และ ล่างค่ะชุด2ตัว3ตัวงวดนี้ ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะคะ งวดที่แล้วให้5กับ8 5มาติดบนนะคะ ล่าง มี5 6ด้วยนะเด่น ข้างล่างสุดเลย อันนี้ล่างให้วิ่ง4อันนี้บนด้วยนะ5ติดบนด้วยนะคะ5 6มี5 6ด้วย มี2 3เหรอเราเชียร์2 1นะ วิ่ง2ด้วยเขาบอกเด่น2วิ่ง2ด้วย2 5 5 4เลขมหาโชคค่ะ เด่น2เหมือนกัน2 5 2 7 5 7 8 5พ่อแก่2ตัวงวดนี้8กับ7ค่ะ งวดที่แล้วเข้าแค่ตัวเด่น พ่อแก่เข้าในกลม5วงกลม3กับ5นะ2ตัวไม่เข้านะคะ มี1ด้วยนะในวงกลมอ่ะ เห็นไหมว่ามี1ด้วย สถิติ ไม่ค่อยดูหรอก อาจารย์เพชรทองงวดนี้ค่ะ เด่น4รอง3งวดที่แล้วเด่น8รอง7ไม่เข้าเลย งวดที่แล้วนะคะ มาดูข้อมูลชุดที่1 2ชุดของดวงมหาโชค หลุดมาหลายงวดแล้วจะเข้าไหม6 4 3ค่ะชุดที่2 1 5 2น่าสนอยู่นะ หลักร้อยให้6กับ1 14กับ5หลักหน่วย3กับ2ด้วยจ้า ล่าง2 6 3 8 2 3 2 8 6 3 6 8ข้อมูลล่างหน้านี้แคปได้นะคะ งวดที่แล้วก็ไม่ใกล้เลย นี่งวดที่แล้ว ล่างก็ไม่เข้า ลิ้นไก่ หาวจนปากจะฉีกแล้ว อาจารย์บูรพานพรัตน์งวดนี้ค่ะ เด่น4ล่าง เซียนอูให้โชค4 6 2 5ดูงวดที่แล้วให้อะไรเนาะ อ๋อ ที่แล้วบนล่างไม่เข้า 7 9 6 4ก็ไม่เข้า ข้อมูลตรงนี้หลักสิบเขาก็เข้าบ่อยๆ สามแถวละสองตัวปะเด่นเก้าเด่นทิศ เด่นหลักสิบเก้ากับสามเต็งเก้ากับเจ็ดนะคะเก้าต้องมาแล้ว ล่างปักหลักร้อยงวดนี้2 4 6เข้าบ่อยอยู่นะ10ล่าง35หน่วยล่าง68ฟ้าผ่า ผ่านฟ้า แถวละตัวนะคะ เด่น6หลัก10เด่นหลัก10บนก็เข้านะให้6กับ5มาด้วยกันเฉยเลย5 6ออก5 6ตัวเต็ง6กับ8ก็มา6นะคะ งวดนี้เต็ง9มี93หลัก10หรือเปล่า เด่นหลักร้อยก็เข้า10ล่างก็เข้า งวดที่แล้ว ดวงมหาโชค เด่นกำลังวัน จานเสือ 6 4เด่นบน2 8 7 9 5 6เด่นล่าง เด่น10หน่วย0 3 5 7ดับ10หน่วยที่1นะคะล่าสุด ดูเลขดับเขาแม่นไหม เด่น3ตัวมา1ตัว2 6 8งวดนี้ให้1กับ5ไหม เด่น10หน่วย มี1 2 5 8มา5นะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะ ดับ10หน่วย4ค่ะ งวดนี้ให้1เหรอ ดันชอบ1ด้วยดิ เด่นนะ1มันมาติดตัวเด่นนะมี1มี1 5 7ด้วยนะ3ตัวเนี่ย มันก็ต้องมาไหม1อ่ะ เด่นกับดับมาคู่กันเลย ดวงรวย3 8 6 7 1เลขเพชรสีภาคค่ะมี1 6 2 9งวดนี้มาอย่างน้อย1ตัว2ตัว4ตัว งวดที่แล้วมา2ตัวด้วยนะ ติดบนด้วยนะคะออก3 5 6นะ ประมาณนี้นะคะงวดที่แล้ว ดวงดีเลขรวยงวดนี้82 81 87 20 26ถ้า0มาล่างใน20เหรอ เลข ดวงเลขรวยไม่เข้า งวดที่แล้วค่ะ เซียนอาให้โชค4ตัวมา1ตัวหรือ มาได้2ถึง1ถึง2ตัวด้วยนะเซียนอา2078เชียร์2อีกแล้ว มี20 78 72 80 20 20นี่น่าลุ้นอยู่ ไม่สวยจะเข้าไหม เลิกบนค่ะดาวเหนือ4ตัว0 1 5 7 8เลิกบน5ตัว5ตัวมา3ตัว จริงเด ล่าง2 3 5 9ภาคกลาง เลข5ตัวมา3ตัวเหมือนกันอ๋อภาคเหนือเขาให้0 1 5 7 8กลาง1 2 3 7 8ล่างเลิกล่างเลิกบน เลิกล่างเลิกบนอ๋อบนล่างบนล่างนะคะ เด่น8รอง3ค่ะ ฤกษ์บนภาคกลาง มีหนึ่งด้วย ไม่เคยดูเลย ดูงวดก่อนเลย ภาคกลางภาคบน ภาคอีสานบนนะ มี6มี3มี5มาหนึ่งตัว จับภาคให้ดู 5ตัวมาแค่1ตัวถึง2ตัวนะคะ มีให้ล่างอยู่ตรงนี้มันออก3ตัวด้วยนะ3 5 6เนี่ย อันนี้ใช่แต่ว่าเขาให้ล่างนะเนี่ย มี31ล่างติดมาด้วย อันนี้ก็ใช่อยู่ว่าออก5ตัวออก3ตัวนะ แต่ว่ามันให้ล่างไม่ได้ให้บน อาจารย์บูรพานพรัตน์เด่น39ค่ะ31 38 91ยอดปฏิหาร76 75 78ยอดปฏิหาร45งวดก่อนสวยมากเลย หน้าสุดท้ายค่ะ ประมาณนี้นะงวดที่แล้วนะ จบสักทีท้ายเล่มของดวงมหาโชค ตรงนี้ก็5ตัว มี8 9 4 2 3ค่ะ2มาด้วย ตัวเดียว89เม็ดเดียวสวยงามจบการรีวิวหนังสือ ดวงมหาโชคงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้ะ